ละครชีวิตรัก เมียกระสือ ตอนที่ 8 เมื่อวางแผนร้ายในใจแล้ว มีมี่จึงออกอุบาย ที่จะให้อ่อนลาศึกออกมาจนได้ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมมาหาพี่ถึงนี่ล่ะมีมี่ วัดนี้อยู่ห่างไกลมากเลยนะ มีธุระอะไรสำคัญไหม คุณยายมาหามีมี่ อะไรกัน จะเป็นไปได้ยังไง คุณยายของเราตายไปแล้วนี่ แล้วคุณยายจะมาหามีมี่ได้ยังไง จริงๆนะ คุณยายสายใจมาจริงๆ ถ้าพี่อ่อนไม่เชื่อ ไปถามแม่เลยก็ได้ เห็นกับตาเลย แต่คุณยายตายไปแล้วนะมีมี่ เป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณยายจะมาหามีมี่ วิญญาณท่านอาจจะยังไม่ไปไหนก็ได้ พี่อ่อน พี่ไม่เป็นห่วงยายหรอ ถ้างั้นพี่จะไปถามหลวงพ่อดู ว่าวิญญาณของคุณยายมาจริงหรือเปล่า อย่านะพี่อ่อน ถ้าไปบอกหลวงพ่อ คุณยายอาจจะแย่ พี่อย่าลืมสิ ว่าคุณยายตายไปแล้ว ตายไปก็กลายเป็นผี ผีจะเข้ามาใกล้พระได้ยังไง ที่สำคัญ คุณยายไม่ใช่ผีธรรมดา แล้วมิมี่จะให้พี่ทำยังไงอะ ก็คุณยายให้ฉันมาตามพี่ เพราะว่าท่านเข้าวัดไม่ได้ มาเจอพี่เองไม่ได้ พี่จะต้องรีบไป ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณยายมีธุระอะไรสำคัญ ไม่อย่างนั้นคงไม่หนีความตาย มาปรากฏตัวเป็นวิญญาณให้ฉันเห็นหรอก ได้ได้ได้ พี่จะรีบไป ด้วยความเป็นห่วงยายอ่อนจึงไม่ทันได้คิดว่าเป็นกลอุบายของมีมี่ เธอหลงเชื่อ พอพ้นเขตวัด อำนาจของพระรัตนตรัยก็ไม่ได้คุ้มครองเธออีกแล้ว คุณยายอยู่ที่ไหนล่ะมีมี่ เอ้า คุณยายสายใจเป็นผีก็ต้องรอกลางคืนสิ ผีที่ไหนจะปรากฏตัวตอนกลางวันได้ล่ะ จริงสินะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะรอคุณยาย อ่อนขึ้นมารอยายที่ห้องนอนอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนมีมี่กับแม่ก็วางแผนร้าย แกทำอะไรอ่ะมีมี่ แกจะเอาเลือดมาเทใส่ในถาดนี้ทำไม ก็เอาเลือดมาเทใส่ถาดนี้สิแม่ โรยโรยโรยไปให้รอบๆบ้าน แม่ก็ต้องช่วยฉันโรยด้วย พอกระสือมันได้กลิ่นของคาวๆเลือดสดๆ มันจะได้รีบถอดหัวถอดไส้ยังไงล่ะ โอ้โห แกนี่ฉลาดมากเลยมิมี่ หนูได้เลือดพ่อน่ะแม่ เลือดพ่อมันแรง หนูก็เลยฉลาด นี่แกหาว่าฉันโง่เหรอฮะ นางมีมี่ เปล่าซะหน่อย มีมี่ไม่ได้บอกว่าแม่โง่ มีมี่แค่บอกว่าตัวเองฉลาดเหมือนพ่อ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แกบอกว่าแกฉลาดเหมือนพ่อ ทำไมแกไม่บอกว่าแกฉลาดเหมือนฉันล่ะ โอ๊ย อย่าเถียงกันด้วยเรื่องไร้สาระอย่างนี้เลยนะแม่ โอเค โอเค มีมี่ฉลาดเหมือนแม่ก็ได้ พอใจหรือยัง เร็ว มาช่วยกันเทเลือดไปรอบๆบ้าน อ่อนนอนหลับในห้อง แต่จมูกกลับได้กลิ่นเลือด น่าแปลกที่ไม่รู้สึกว่ามันคาว แต่รู้สึกว่ามันหอม หอม หอมเลือด หอมจัง โอ๊ย หญิงสาวนอนครวญครางอยู่ในห้อง และยังไม่รู้ตัว หัวกับไส้ก็ลอยออกมาจากตัว แม่ นางอ่อน นางอ่อนมันมาละ มันเป็นกระสือจริงๆด้วยอะแม่ วิริยารีบตั้งคลิปถ่ายเอาไว้ ทำให้อ่อนตกใจ หนีไปลูก อ่อน หนีไป หนีไป เสียงของยายสายใจดังขึ้นจากที่ใดเธอไม่อาจรู้ เพราะว่ามองไม่เห็นตัวของยายสายใจ ยายจ๋า ยาย มีคนจะทำร้าย รีบกลับเข้าร่างเดี๋ยวนี้อ่อน อ่อนรีบกลับเข้าร่างโดยที่ยังไม่ได้ออกหากินอะไร แม่ ถ่ายได้ไหม ทำไมนางอ่อนมันกลับมาเร็วจัง ดูสิ ยังไม่ทันได้ตั้งกล้องถ่ายรอบสองเลย ได้สิ ฝีมือแม่สักอย่าง อุ๊ย แม่ลืมกด โอ๊ย แม่ อะไรของแม่เนี่ย เอาน่ะ พรุ่งนี้ค่อยเอาเลือดมาล่อมันใหม่ มันเคยถอดหัว ยังไงมันก็ถอดรอบสองรอบสามอยู่ดีนั่นแหละนะ แม่นะแม่ ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย เอ๊ะ นางมีมี่ ฉันเป็นแม่แกนะ แกกล้าว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไง ก็มันจริงไหมล่ะ กว่าจะล่อให้นางอ่อนมันถอดหัวถอดไส้มา แต่แม่น่ะ ก็ลืมกดโทรศัพท์อัด ดูสิ เจ้าหลักฐานที่ไหนไปล่อมันได้ แม่พลาดไปแล้ว ก็มันตกใจตื่นเต้นนี่หว่า ไม่คิดว่ากระสือจะมีจริงๆ อ่อนตกใจมาก รู้แล้วว่าทั้งหมดเป็นแผนการของมีมี่ จึงคิดที่จะกลับวัด กลับไปถือศีลภาวนาตามเดิม จะไปไหนเหรอ พี่อ่อน พี่จะกลับไปถือศีลที่วัด ถอยไป มีมี่ ฉันไม่ให้ไปหรอก เอ๊ะ เรื่องอะไรเธอจะต้องมายืนขวางพี่ด้วยล่ะมีมี่ พี่จะไปไหนมันก็เรื่องของพี่ไหม แต่แกเป็นกระสือ แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น พี่ไม่ได้เป็นกระสือ ทำไมจะไม่ได้เป็น ฉันเห็นเธอ ถอดหัวถอดไส้ออกมาจากหน้าต่าง ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นเธอแน่ๆ เอาหลักฐานมาสิ จะมากล่าวหาพี่ลอยๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าเธอคิดว่าพี่เป็นกระสือ ก็เอาหลักฐาน ตอนพี่ถอดหัวถอดไส้ออกมา แกเคยถอดหัวแล้ว พรุ่งนี้แกก็ต้องถอดใหม่ เธอต้องการอะไรกันแน่มีมี่ ทำไมถึงได้วางแผนร้ายกำจัดพี่แบบนี้ล่ะ สมบัติ ฉันต้องการสมบัติทุกอย่าง ได้ พี่จะให้เธอ5 ล้านพอไหม ทุเรศ คุณยายสายใจมีสมบัติเป็นพันๆล้าน แกจะให้ฉันแค่5 ล้านอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง ถ้างั้นเธอก็รับเป็นทายาทของคุณยายสายใจสิ ถ้าเธอคิดว่าคุณยายเป็นกระสือ เธอก็รับไป เรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรที่ฉันจะยอมรับล่ะ ฉันก็รับมาแค่เงิน ส่วนทายาทกระสือ เธอก็เอาไป ฉันไม่อยากเป็นหรอก อีสกปรก ถ้างั้น ฉันก็คงจะให้สมบัติของคุณยายกับเธอไม่ได้ เพราะคุณยายระบุเอาไว้แล้ว ว่าคนที่จะได้สมบัติทุกอย่าง จะต้องรับเป็นทายาทกระสือ งั้นฉันจะหาทางเปิดโปงแกแน่นางอ่อน ถ้าแกไม่อยากให้ฉันเปิดโปง แกก็เอาเงินมาให้ฉันเลย อ่อนถอนหายใจรู้สึกปวดหนึบๆขึ้นมาทันที มีมี่จ้องจะถ่ายคลิปหาหลักฐานเพื่อเปิดโปงเธอแบบนี้ เธอจะหนีไปไหนได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เมียกระสือ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน แล้วก็เอาใจช่วยให้อ่อน รอดพ้นจากการกลายเป็นกระสือถาวรด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ